มีเคสโทรมาปรึกษาพี่นิดนะคะว่าหลานเขาเป็นผู้ประสบภัยจากรถ สามารถเบิกพรบกรณีสูญเสียอวัยวะได้ไหม เบิกได้เท่าไหร่ วันนี้พี่นิดมีคำตอบให้ค่ะ กรณีสูญเสียอวัยวะจะแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกคือสูญเสียนิ้วไม่ว่าจะเป็นนิ้วไหนตั้งแต่หนึ่งข้อนิ้วขึ้นไป เป็นนิ้วมือหรือนิ้วเท้า เกิดอุบัติเหตุต่อครั้ง ย้ำนะคะ จะต้องเป็นหนึ่งข้อนิ้วขึ้นไป พรบจะจ่ายส่วนเกินเบื้องต้นให้ สองแสน บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นการสูญเสียอวัยวะเพียงหนึ่งส่วน นิดขอยกตัวอย่างนะคะ เช่น ตาบอดหนึ่งข้าง ต้องบอดสนิทนะคะ เสียขาหนึ่งข้าง ตั้งแต่ข้อเท้าขึ้นไป เสียแขน เสียขา เสียตา เพียงส่วนหนึ่งนะคะ พรบจะชดใช้ให้ สองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นกรณีสูญเสียอวัยวะตั้งแต่สองส่วนขึ้นไปนะคะ อาจจะเป็นตาหนึ่งข้าง ขาหนึ่งข้าง หรือสูญเสียแขนทั้งสองข้าง ขอให้เป็นสองส่วนขึ้นไปนะคะ พรบจะชดใช้ให้ ห้าแสน บาทค่ะ ส่วนกรณีทุพพลภาพนะคะ กรณีทุพพลภาพก็คือ อาชีพประจำไม่สามารถทำได้ ไม่สามารถทำงานหาเลี้ยงชีพตัวเองได้นะคะ อาชีพประจำยังทำไม่ได้ แต่ยังสามารถทำงานอาชีพอื่น เพื่อหารายได้มาเลี้ยงชีพตัวเองได้นะคะ กรณีนี้พรบจ่ายให้ สามแสน บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นกรณีเสียชีวิต หรือเสียอวัยวะสองส่วน หรือกรณีที่เป็นทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง กรณีนี้นะคะ พรบจะชดใช้ให้ ห้าแสน บาทค่ะ และส่วนที่สามของพรบก็จะมีค่าชดเชยกรณีที่นอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลในฐานะเป็นผู้ป่วยในนะคะ กรณีนี้ต้องแอดมิดนะคะ พรบถึงจะจ่ายชดเชยให้วันละ สองร้อย บาท สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ วันค่ะ รวมเป็นเงิน สี่พัน บาทนะคะ ดังนั้นนะคะ พรบจะจ่ายให้ผู้ประสบภัยจากรถต่อครั้งต่อคนสูงสุดไม่เกิน ห้าแสนสี่พัน บาทค่ะ จ่ายเพียงหลักร้อยแต่คุ้มครองหลักแสน พรบอย่าปล่อยให้ขาดโดยเด็ดขาดนะคะ ด้วยรักและห่วงใยพี่นิดนิตยาปลื้มใจ เอ็ม พี ประกันภัยใกล้บ้าน เป็นที่ปรึกษาดูแลคุณ ถึงดอกเตอร์อาจารย์แดงค่ะ